ความย่อแห่งพระไตรปิฎกเล่มสองเป็นเรื่องของวินัยซึ่งเหลือไม่กี่ตอนนะ ตอนที่สามนี้เรียกว่า ปฏิเทสนิยกัน ว่าด้วยอาบัติ ปาติเทสนิยกัน คือที่พึงแสดงคืนมีอยู่แค่สิกขาบท สิกขาบทที่หนึ่ง ห้ามรับของเคี้ยวของฉัน จากมือนางภิกษุณีมาฉัน นางภิกษุณีรูปหนึ่งไปเที่ยวบิณฑบาต ได้แล้วขากลับเห็นภิกษุรูปหนึ่ง จึงบอกถวายอาหารที่ได้มาภิกษุนั้นก็รับจนหมด นางจึงอดอาหาร เพราะหมดเวลาที่จะเข้าไปบิณฑบาตอีกแล้ว รุ่งขึ้นนางก็ไปบิณฑบาตอีก ได้พบภิกษุรูปนั้นอีกก็บอกถวายอีก ภิกษุรูปนั้นก็รับจนหมดอีกนางจึงอดอาหารอีก ในวันที่สามก็เป็นเช่นนั้น จนเวลา หลีกรถเศรษฐี นางถึงกับ หมดแรงล้มลง เศรษฐีก็ขอขมา ตาม ทราบความ ทราบความก็ติเตียนภิกษุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุเข้าไปสู่ละแวกบ้าน รับของของเคี้ยวของฉันจากมือนางของนางภิกษุณีมาเคี้ยวหรือฉัน ต้องอาบัติ ปฏิเทสนิยะ สิกขาบทที่สอง ให้ไล่นางภิกษุณีที่มายุ่งให้เขาถวายอาหาร ภิกษุทั้งหลายได้รับนิมนต์ ให้ไปฉันในสกุล นางภิกษุณีพวกหก ซึ่งชอบพอกับภิกษุพวกหก ได้ยืนอยู่ด้วยบอกกับเขาว่าจงถวายแกง ให้องค์นี้ จงถวายข้าวในองค์นี้ ภิกษุพวกหก ฉันได้ตามต้องการแต่ภิกษุอื่นๆฉันอย่างไม่สะดวกใจ พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุทั้งหลายได้รับนิมนต์ให้ไปฉันในสกุล ถ้านางภิกษุณีผู้คุ้นเคยมายืนอยู่ในที่นั้น บอกกับเขาว่าจงถวายแกงให้องค์นี้จงถวายข้าวให้องค์นี้ภิกษุทั้งหลายพึงไล่นางภิกษุณีนั้นไป จนกว่าภิกษุทั้งหลายจะฉันเสร็จ ถ้าภิกษุแม้รูปหนึ่งมิได้ไล่นางภิกษุนั้นต้องอาบัติ ปาฏิเทสนิยะ สิกขาบทที่สาม ห้ามรับอาหาร ในสกุลที่ สงฆ์สมมุติว่าเป็นเสขะ ในสมัยนั้นสกุลบางสกุล เลื่อมใสทั้งฝ่ายสามีและภรรยา เป็นสกุลเจริญด้วยศรัทธาแต่เสื่อมทรัพย์ เป็นสกุลของพระอริยบุคคล บุคคลเหล่านี้ย่อมสละของเคี้ยวของกินที่เกิดขึ้นทั้งหมดแก่ภิกษุทั้งหลาย บางครั้งตัวเองถึง อด คนทั้งหลายพากันติเตียนพวกภิกษุว่า ไม่รู้จักประมาณ พระผู้มีพระภาคจึงทรงอนุญาตให้สงฆ์สวดประกาศ สมมุติสกุลนั้นว่าเป็นสกุลของพระเสขะ และทรงบัญญัติห้ามเข้าไปรับของเคี้ยวของฉันของฉันในสกุลที่สงฆ์สมมุติว่าเป็นเสขะ ด้วยมือของตนมาเคี้ยวและฉัน ทรงปรับอาบัติปาติเทสนิยะแก่ผู้ภิกษุผู้ล่วงละเมิด ภายหลังทรงอนุญาตว่าถ้าเขานิมนต์ไว้ก่อนหรือเป็นไข้ ก็เข้าไปรับอาหารมาฉันได้ สิกขาบท ที่สี่ ห้ามรับอาหารที่เขาไม่ได้จัดไว้ก่อนเมื่ออยู่ป่า เจ้าสักยะที่เป็นหญิงนำอาหารไปเพื่อรับประทานในเสนาสนะป่า ถูกพวกทาสชิงของและข่มขืน เจ้าสักยะที่เป็นชายออกจับพวกนั้นได้ ติเตียนภิกษุทั้งหลายว่า ไม่ได้บอกเรื่องโจรอาศัยอยู่ในวัด พระผู้มีพระภาคจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่าภิกษุอยู่ในเสนาสนะป่า เปลี่ยวน่ากลัว รับของเคี้ยวของฉันซึ่งเขาไม่ได้จัดไว้ก่อนด้วยมือของตนภายในอารามมาฉันต้องอาบัติ ปาติเทสนิยะ ภายหลังทรงผ่อนผันให้ แก่ภิกษุไข้